สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไปในช่วงแรกของมื้อวันที่2นะคะเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราช2568ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่38เด้อพี่น้องเด้อ FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่38เราบ่เข้านะคะแนวทางเราหลุดไปนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่าค่ะสำหรับแนวทางของปู่38นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะงวดวันที่16มิถุนายนค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
<laughs> โอ้ยเลขเขียนที่ไปแล้วเลขเขียนที่ไป
เรียกเลขเคลื่อนที่ว่าติค่ะปู่
โอ้
อัน FC เพิ่นก็ยังถามอยู่ดิค่ะปู่เพิ่นก็ยังให้ขาน้อยตามปู่อยู่คือเก่านั่นล่ะค่ะปู่คะ
<laughs> โอ้พูดได้แล้วละวันนี้ก็ได้
ได้แล้วบ่คะปู่คะ
แม่นอยู่เลขบน
ค่ะ
6171
6171ค่ะ
นั่นแหละเลขบน6171
ค่ะ
เท่านี้แหละเลข
สองคู่นี่ติค่ะปู่
<laughs> โอ้เลขเฮ็ดเส้นแล้ว
มันสัญจรดิค่ะปู่มันก็เลยเฮ็ดเส้นนะคะปู่ถ้าบ่สัญจรก็บ่แน่แล้วเนาะค่ะปู่ของปู่ก็เคยเข้าตลอด
โอ้เลขเจ็ดที่เฮ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ
ใช้ในบุตรเลข
ค่ะ
อันลักสิบล่างลักหน่วยมันผิดเลขที่โตน
ค่ะปู่
ลักสิบเก้ากับสองมาก็มาสองอยู่แต่ว่าลักหน่วยสี่กับแปดมัน
โอ้ลัก
สี่กับแปดบ่มา
ค่ะปู่
<laughs> มันบ่มา
ค่ะ
แต่บุญสูตรนี้สิ
ค่ะปู่ ปู่เฮ็ดไว้ทั้งบนทั้งล่างแล้วแม่นบ่คะปู่คะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เออค่ะ
เลขบน
ค่ะ
6 6 7 6 1
6 6 7 6 1ว่าติคะปู่
7 7 7 7 1มีเท่านี้เลยสี่คู่
7 7 7 1ค่ะ
สูตรนี้มันถือว่าสูตรนี้
ค่ะ
นี่งวดว่าหันนี่58 52 68 62ถือสูตรนี้
อืมค่ะปู่
99 90 09 00ออก09 ถือว่าอันนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะปู่
นี่แหละงวดนี้แหละนี่ ลักทิพย์สองตัวลักน้อยก็สองตัว
67 61 77 71นะคะปู่คะ
เออนั่นล่ะ หลักสิบมัน6กับ7
หลักสิบ
หลักหน่วย7กับ1
หลักสิบ6กับ7
เออ
หน่วย
งวดว่าหันไม่กะนี่
หน่วย
หลักสิบ5กับ2โอ้5กับ
ค่ะ
6หลักหน่วยก็8กับ2มันออก52ถึงยุ่น
ค่ะปู่
ถึงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดนี่ละ
อืมค่ะ
นี่แหละมาถึงสุดนี่เลย
จ้ะปู่วันนี้ชุดล่างเดี๋ยวครับปู่คะ
เลขหลักหน่วยอัน2 ปีมาผิดแล้วอัน4 4 8 7 8 4
ค่ะปู่
นั่นละพวกใส่ตัวนี้ละเก้าใส่94กับ98มา2 4 2 8เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันมาออก20ต้นบ่ถือ
<laughs> มันผิดหลักหน่วยเนาะค่ะปู่
เออนี่ละงวดนี่ละ
วันนี้ชุดล่างเลยครับปู่คะ
ล่างมันกัน สุดล่างนี่4 9 4โอ้93 94
93 94ค่ะ
ว่าหันมันก็ถืออยู่ใน20หลักสิบมัน4 4กับ9
หลักสิบ
หลักหน่วย3กับ4
โอ้หลักสิบหลักสิบนี่4กับ9ติครับปู่
เออนี่ก็ถือดีอยู่นี่ก็ได้
หน่วย 3กับ 4ค่ะ
ที่โตกันละ นี่งวดว่าหันมันก็นี่หลักสิบมันก็9โอ้7กับ2หลักหน่วย0กับ1ออก20สูตรนี่
อืมค่ะปู่
งวดนี้ก็หลักสิบมัน4กับ9หลักหน่วย3กับ4
ค่ะ
93 94
ค่ะปู่
นี่แหละมีตัวนี้ละ
จ้าปู่อันปู่คะ
เออมีตัวนี้ละ
ปู่คะชุดบนนี่ชุดบนมี67 61 77 71นะคะปู่คะ
นั่นละ
บัดนี้ชุดล่างนี่มี93กับ94นะคะปู่คะ
เออ93 94
ได้ครับปู่คะ
กูมากกว่า
จ้า
93 94นี่ละ
ค่ะปู่
เจ๊ดังคนนี่ละ
ค่ะปู่
เอามีตัวนี้ละ
จ้าขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรโชคดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่38นะคะพี่น้องคะเอา มื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ค่ะชุดบนนะคะชุดบนมี67 61ค่ะ67 61 77 71นะคะพี่น้องคะ67 61 77 71แล้วก็ชุดล่างค่ะมี93กับ94เด้อพี่น้องเด้อ93แล้วก็94นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะหลุดไปนะคะพี่น้องคะหลุดไปนะคะแต่ว่า FC เพิ่นก็ติดตามอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องครับ เพราะว่า ก็ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะพี่น้องก็มีเขามีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็น FC ของปู่นะคะมื้อนี้แอดก็ติดตามมาให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางของปู่38อุ้ยพ่อแม่พี่น้องยุงหลายหลายยุงน้อยๆไหมคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่38นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยต่องวด พี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุญขอบคุณแนวทาง จากปู่38ค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่พอสมควรที่พี่น้อง <laughs> ฮ้อนอยู่พอสมควรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้ออื่นแอดก็สิได้ติดตามให้นะคะพี่น้องอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องค่ะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อันบางคอมเมนต์แอดก็สิปิดไปเนาะพี่น้องเนาะแอดก็สิปิดไป เพราะว่ามี เว็บพนันเพิ่นมาวางลิงก์อยู่เพิ่นมาวางอันนั้นอยู่ข้างล่างคลิปนะพี่น้องค่ะบางเทื่อก็เป็นบางคลิปที่แอดปิดคอมเมนต์นะคะพ่อพี่น้องคะพ่อพี่น้องอาจสิว่าเอ้าเบิ่งด้วยปิดคอมเมนต์เฮ็ดหยังฮอดบ่ได้แสดงความคิดเห็นก็สิว่าพี่น้องแอดขออนุญาตปิดไว้ซะก่อนนะคะบางคอมเมนต์เนี่ยเพิ่นเข้ามาวาง บางเทื่อแอดก็เข้าไปลบบ่ไหวจังซี่นะพี่น้องหมายถึงว่าเฮาเฮ็ดคลิปไปพร้อมบางเทื่อก็ต้องเข้าไปตรวจว่า จังใดจังใดสำหรับกล่องข้อความนะพี่น้องคะก็เลยสิหาเทื่อก็ปิด เป็นบาง คลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็มีประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่38พ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะอากาศเป็นยังไงทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ้านเบิ่งแล้วด้วยนี่ฝนบ่ตกนะคะแต่ว่าตอนเที่ยงนี่ทำท่าว่าสิตกแอดกลับไปเอากะละมังมา2ใบกะละมังมาเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้อง กะละมังมาห้องซั่นดิพ่อแม่พี่น้องคะฝน หลังคามันรั่วเนาะแอดก็เลยเอากะละมังมาห้องนะคะปกติ ห้องแอดนี่กะละมัง2ใบหม้อ2หม้อเอามาห้องน้ำฝนรั่วยามที่ฝนลงแห้งๆนะคะมันสิเปียกหมดเลยห้องแอดนี่แอดสินอนในห้องบ่ได้แอดต้องไปนอนอยู่กับแม่แอดอยู่ห้องอยู่หน้าห้องพระนะพ่อแม่พี่น้องคะคืออันนี้ใครอยู่มันบ่ตกบ่แห้งมันก็บ่รั่วลงมา หลังคานะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่38พี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ